สำบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ตอนแลง ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
ไหม้หมดเลย
มาสิเฮ็ดเมนูเนียนมะเขือ เนียนมะเขือมื้อนี้พี่น้อง นี่ใส่หมากพริกลงไปพี่น้องนี่ หมากพริกบักหลายหนึ่ง
เผ็ดบ่จักเนาะ
พอดี ข่อยว่าเนาะ
พอดีเผ็ด
พอดีแซ่บ กำลังเฮ็ดกินอยู่นี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกิน
ตำมะเขือ
ตำเนียนมะเขือเนาะ เนียนมะเขือพี่น้อง
เนียนมะเขือ จักสิเป็นบ่เป็นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
เป็นคือเก่า เมนูง่ายๆ พี่น้อง ใส่ปลานำบ่
ใส่ปลาค่อตัวนี้
อันนี้มีหมากพริกพี่น้อง หมากพริก หัวหอม หัวกระเทียม
พริก หอมแดง กระเทียม
พริก หอมแดง กระเทียมเนาะ
ตำก็บ่แหลกซ้ำดอก แล่นไปแล่นมาอยู่
มันบ่สุกดอก กระเทียมจะบ่สุก ต้นหอมบ่สุก
สุกอยู่
หอมแดงบ่สุกคักเนาะ
สุก หมากพริกมันหยาบ
เอาหมากเขือลงไปติ
หมกบ่อยากสุกพี่น้อง หิวข้าวแฮง
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
อุ้ย
คว่ำพี่น้องเอ้ย
ครกปิ้น
ครกสิปิ้นแล้ว ตำมะเขือใส่ครกปิ้น หยัง มันสิเป็นหยัง
โอ้ย ตำก็บ่แหลก
ตำบ่แหลกซ้ำพี่น้องเอ้ย
ลูกเดียวนี่แหละ
ลูกเดียวนะ
ลูกเดียวนี่ตำบ่แหลกให้มัน ครวยไปครวยมาอยู่
เอาหมกบ่ละเอียดเนาะ หมกบ่สุกปานใด ก็เลยตำบ่ละเอียด บ่แหลกเนาะ
ตำแหลกหลายเดี๋ยวบ่มีตอนคุย
ซดเอาโลด มาเอาเนื้อปลาซ่อนลงไปพี่น้อง ตำใส่กันมัน ใส่เนื้อปลาซ่อน ปลาค่อพี่น้อง
ไทยเอิ้นปลาซ่อนบ่ แต่ลาวเอิ้นปลาค่อ
แม่น ไทยเขาจะเอิ้นปลาซ่อน แต่ลาวเขาจะเอิ้นปลาค่อ ใส่แป้งนัวพี่น้อง ซ้อนหนึ่งคือเก่าแป้งนัวนะ เดี๋ยวข้อยจับให้ อันนี้ปลาแดกเฮาคั่วแล้วพี่น้อง
ปลาแดกคั่วสุกพี่น้อง
คั่วสุก
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเค็ม
ใส่หลายเค็มกินบ่ได้ พอแล้ว
ผักอีตู่เด้
ผักอีตู่ทางหลังเจ้านี่ เห็นบ่ เดี๋ยวข้อยจับให้ ทางเทิงนั่น เห็นอยู่ ทางหิ้งนั่นละ
ผักอีตู่สามใบพี่น้อง สามใบ มีลูกหนึ่งตำบ่แหลก
บ่
เนียนมะเขือกับเคิ่งครก สิกินเบิดบ่ได้เนาะ
หมดคือเก่า เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เนียนมะเขือ มีแกงเห็ดคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าตอนสาย
ๆ เช้ายังสายอยู่
อ่ะ ตอนข้าวเช้าตอนสายๆ เนาะ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
เด้อ มากินเด้อ ท้องมันบ่ได้สบายดี
แล้วเนาะ
เนี่ยลุงนะ
เงินเพื่อคุยเอา จำบ่ได้เนาะ คุยเอาโลด จำบ่ได้
มาเนี่ย
ขวดยังข้างหลัง ขวดน้ำพะโล้
ล้างบาตร บ่เหม็นยาเบื่อ มันจะสูบยาเนาะ เขาบอกให้กินข้าวเลย ทั้งเหม็นยาหนวด ทั้งเหม็นยาสูบ ยาหนวดเขาก็จะ
ส่งพัก เพิ่นเขาอิ่มส่งพัก ตูดไปตูดมาอยู่วะ
เดี๋ยวนะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง เนียนมะเขือ แกงเห็ดแต่เมื่อคืน
แกงหลายเนาะ เพื่อเช้า
อันแกงบ่
ก็แซ่บคือเก่า
ข้าแกงหลายเทื่อ
ตะกี้ก็ใส่ดอกขาวๆ มากินตำ
หอมบ่
กินแต่อาหารบ้านๆ
มาก็แซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่บ่
นะ เฮ็ดได้พอดี
แซ่บไปเลย
บ่ซึ่ง
เฮ้ยสำนันแล้วไปตู้นะ
ตามยอด
เย็นเครือกระเจ้ามาติดพี่น้อง
คุยเอา
คุยอย่างเดียว ไม่กลัวตำบ่แหลกหิวข้าวแห้ง
มันเป็น
หึ
ไข่ทั้งหลายก็เอาไป
ปลามาเป็ดมาใช่
มาว่างมันก็เขากินแล้ว
ข้าวต้มแล้วเนี่ย
ยังมือจังเลยนี่ครับ
น้องไม่เป้ง
ใช้ถ้วยนะก็
อาหารบ้านเฮาเนาะบ่แซ่บ
แล้วท่านกลัวดอกอยาก
ข้าวต้มมาแล้วบ่
ต้มแล้ว
ต้มน้ำเอามันจะตกเลย
อืม
หน่อย
เห็นแต่เอื้อยเพิ่นว่าต้มเย็นน้ำเอาเพิ่นว่าเปิดผสมเนาะ เย็นน้ำ
ใส่เกลือใส่เป็นนัวอยู่
ต้มต้ม
ต้มแล้วก็ใส่เกลือใส่เป็นนัวแล้วก็ขัว
มันจะแซ่บบ่
แซ่บขัวแห้งๆกะมันแต่มัน
อันนี้ก็แซ่บอันนี้แซ่บอยู่ มันอยู่แต่มันอยากจางนะบ่ได้ใส่หยังเนาะ
ต้มน้ำไม่ใช่เนาะ
บ่ลุก จางบ่ลุก
มา มาเฮ้ย
เป็นหยังบ่รู้ใส่ถุงคาดบ่
บ่ <laughs> เที่ยวลูกเที่ยวนั่งอยู่ส่งขาด
บ่นั่งกิน
เดี๋ยวบ่ทันหมู่ได้บ่
บ่ทันหมู่เดี๋ยวบ่อิ่ม
ขวานแท้เลย
อืม
หันนะ
เอาหัวกระแสเอากัน
ยังอ่ะเลือกบ่โห
เกลือตำบ่แรง
อันนั้นมันบ่สุกปานใด
ปิ้งบ่
ปิ้งบ่สุกปานใด
ไม่เหี่ยวแล้ว
มาปิ้งทุกคนยังกันด้วย
เพิ่นยังตกยัง
มันตกหมดนะ
ปกติมันก็มันกึ่ม
ซึ่งอยู่ไหมคือเย็น
ยังสาวมันกึ่มเลยนะ
ซึ่งแรงบ่
ไม่เห็นหรอก
นี่ไปกินจืดเนาะ
เออพอดีไปกิน
จะเอามาจากก่อน
เนี่ย
โอ้ยตอนมันใหญ่นึงเบ้ย
เขาไปรัด
หอมเลยนะ
เขาไปรัดคน
เอาปลาฮะก็เอา
ต้องหันไปเรียนไปเขาบ้าน
หวานเลย
ไปเรียน
เขาบ้านบางเติมก่อน
ลงไปท่าใด
ไปน้องบัว
อืม อืมมันเป็นเรื่องเรา ตัวนึงก่อน
แต่ลูก
ให้เอ่ยไปนั่งบัว
แล้วแต่ได้บ่
อืม
ว่าใช้เงินเราบ่เห็น เราเรา
อย่างไร เป็นหยัง
ไม่ลดแล้วบ่
โอ้ยลืมเอิญยายฝนนี่
อืมเพิ่นกินแล้วก็ได้
ยายวันมากินข้าวด้วยยายวัน กินข้าวก็ได้กินเป้งแล้วเด้อแซ่บ
เรากินหลายๆแล้วอ้วนคือยายแล้วนะเอาคนว่า กินได้ก็บ่อ้วนหรอก
ๆคอยน้ำหนักซ้ำเจ้าแล้วล่ะ
กินข้าวทุกแต่ละมื้อบ่ มันจะน่ากิน
มือยังกินแตะเขา
อืม
กินก็นอนอยู่แบบ
หาแต่แนวกินกับกินข้าว
อืม
ท้องมันเป็นยังวะ
นอนอยู่
ลกนัก
หนุกเห็นหัว
แต่ตื่นมาบ่เจ็บไอ้เจ็บบางช่วย
เฮ็ดหยังบ่คิดตา
เจ็บเหือ
ช่วยกันไปอย่าคุณครัว
หัวใส่เกลือนิดนึง
ใช่แบบว่าน้ำตาลก่อน
ใคร
ให้สิไปเอาเป็ดมากินคุยกิน
เป็นไง
มาทำ
อืม
ซื้อยาแก้ปวด100 บาท
ได้เด้อเจ้านี่เลยละอยากจะปวดเลยบ่ะ
เดี๋ยวดิ
ร้อยสามร้อยนี่เลย
ปวดแขนมา
เที่ยวมาสองรอบสามรอบหึ เขาคืออิ่มได้อิ่ม
อิ่มแล้วยัง
บอกไปหลักเพชร
อืม
เพิ่นสิฮอดเพิ่นก็ย่อยผู้ดีรถ
บ่แม่น
เพราะซันเพราะ
บ่เชื่อบ่เชื่อเออทางดีบ่เชื่อไปฮอดเขาไล่กลับบ้านทำไมเฮ็ดจังได๋
มันก็จะไปหิ้วอยู่กลางหน่อย
เราสิคั่วเป็ดกันง่ายไป กินเป็ดกินยาชุดอีก
อืม
กินนักบ่จำเป็น กินขาด เราแพง
เห็นไหม
ว่า
ได้กว่า
อืมโอเค
ลงรู้แถวอัน
อยู่ยัง
ทางไหน
จับมัน
อยู่ใน บ่ว่าในถังน้ำมัน
ตุกน้ำมันนั่น น้ำมันรถไถน่ะ
อยู่ไหม
กินแต่ข้าวน้ำเบิดพี่น้อง บ่เว้าพี่น้องเลย ทำไมกินข้าวแล้วพากันเว้า
แซ่บเนาะ อาหารแซ่บอะ
ถ้ากินข้าวแล้วบ่เว้ากันเลย บ่เว้านำพี่น้องเลย
เมาไผเมามัน
เมาไผเมามันเลย
ย่านอ้วน เมายังไง กินเลือกไหนมา ยังไงคุยกันนะ
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจพ่อแม่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ สุหม่องสุบ่อน ที่ให้เกียรติ
ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่ติดตาม
ที่ให้เกียรติรับชมช่องบ่าวภูไท ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์นำเด้อ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี